แล้วก็จริงแล้ว
นายกแกก็ส่งสัญญาณเหมือนกับให้ไปกอดกันนะให้ปรองดองที่ผ่านมาคุณวิษณุก็บอกว่ามันเวลามันผ่านไปมันก็อาจจะความรู้สึกมันดีขึ้นเอ๊ะแล้วไอ้ผิดถูกของบ้านเมืองมันอยู่ตรงไหนแล้วฮะท่านบรรณวิทย์
เออเออ เห็นด้วยเลยครับและอีตาวิษณุเนี่ยเอามาทำไมเพราะว่าเอามาเพราะท่านนายกท่านไม่รู้เรื่องหรือผมถามนะครับไม่รู้เรื่องหรือถึงเอามาตอบแทน
นะ เดี๋ยวอาจจะกอดกันนะก็ไม่ใช่แค่2
อ่า
คนมากอดกัน3 คนก็ได้
อ่าอ่า
นะ
อีกหนึ่งคือใครคะ
ต่อตายนะ
อ๋อ
ต่อตายโจ๊กหรืออาจจะเพิ่มเต่า
อ๋อ
นะ
เออ
กอดกันกลม ท่านบรรณวิทย์อย่าชะล่าใจไปนะว่าจะเกิดขึ้นไม่ได้
โอ้มีสิทธิ์นะครับผมเห็นตอนนี้อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะขนาดท่านนายกเองเขาถามว่ารำคาญไหมคนมาบอกไปนอกเยอะแยะบอกผมก็เป็นคนเหมือนกันนะผมก็เลยงงว่าเฮ้ยแล้ว
อ่า
อ้าว
ท่านนายกไม่เป็นคนแล้วกูจะเป็นแมวเหรอวะเนี่ยมันโอ้
คำตอบนายกเนี่ยมันนั่นมากเลยนะฮะ
ครับ ไม่งงมาก
เขาบอกไม่รำคาญบอกเอ้กูเป็นคนเอ้เป็นคนแล้วมันหมายว่าไงเขาถาม
ใช่
เขาไม่ได้ถามว่าคุณเป็นคนหรือเปล่า
ใช่ เออใช่ฮะ
ใช่
แล้ว
อืม
ไหมฮะ
ก็จริงแล้ว
นายกแกก็ส่งสัญญาณเหมือนกับให้ไปกอดกันนะให้ปรองดองที่ผ่านมาคุณวิษณุก็บอกว่ามันเวลามันผ่านไปมันก็อาจจะความรู้สึกมันดีขึ้นเอ๊ะแล้วไอ้ผิดถูกของบ้านเมืองมันอยู่ตรงไหนแล้วฮะท่านบรรณวิทย์
เออเออ เห็นด้วยเลยครับและอีตาวิษณุเนี่ยเอามาทำไมเพราะว่าเอามาเพราะท่านนายกท่านไม่รู้เรื่องหรือผมถามนะครับไม่รู้เรื่องหรือถึงเอามาตอบแทนเรื่องของเราเราเป็นประธานเราต้องตอบเองเรายังตอบไม่ได้แล้วใครก็จะเชื่อถือดันอ่ะ
นะ ใช่ ใช่
ไอ้บ้า
พูดถึงเรื่องนี้นะท่านบรรณวิทย์มันมี
ครับ
ผมมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งเวลานี้ส่วนราชการต่างๆเนี่ยนะมันมีวัฒนธรรมในการตั้งที่ปรึกษานะ
ครับ เออใช่ฮะ
ปรึกษาโน่นนี่กินเงินเดือนเดือนละ 5-6 หมื่นนะจะ
อ
ใช่ครับอืม
ืม
60,000 นะเวลาพวกเกษียณไปแล้วก็ตั้งไปที่ปรึกษากันไปจีบเขาไปประจบเขาขอเป็นที่ปรึกษาผมถามว่าหน่อยว่าคุณเป็นผบ.ตร.เป็นอธิบดีเป็นผู้บัญชาการ คุณเวลาคุณตัดสินใจเนี่ยทำไมคุณไม่มีสติปัญญาที่จะคิดเองเหรอ
อืม
และคุณก็ไปทำตามคนนั้นปรึกษาคนนั้นปรึกษาคนนี้ก็ที่ปรึกษาของคุณก็คือฝ่ายอำนวยการหน่วยงานต่างๆที่มีอยู่ใน
อืม อืม
องค์กรของคุณก็เยอะแยะอยู่แล้วไม่ใช่หรือ
อืม
ถูกไหมฮะไปตั้งขึ้นมาอีกระยะหลังไม่มีนะ
ถูกครับ
ผมว่ามันเป็นเหมือนโบนัสให้พวกเกษียณน่ะท่าน
ถูกครับ
อ๋
ใช่ครับ
บรรณวิทย์
ใช่ครับใช่เลยครับใช่เลยครับ
อ
จะสร้างความวุ่นวายด้วยนะเพราะว่าคุณก็เกษียณไปแล้วแม้แต่เป็นที่ปรึกษาผบ.ตร.อ้าวมาถึงตำแหน่งทางราชการมันคืออะไรที่จอดรถก็ไม่มีคือพวกนี้ก็หลังเกษียณก็ชอบหาอะไรมาคุ้มครองตัวเองหน่อยเดี๋ยวลูกน้องก็ไม่นับถือ
ใช่เลย
นะลูกน้องเดินผ่านเดินสวนก็มาด้วยทำไงก็บอกเอ้ยว่าที่ปรึกษานะ
โอ้ยไปตามทางเราดีกว่าครับแหมวันนี้ท่านวิรุธพูดได้งานมากเรากระจายทุกช่องทางเลยนะ แล้วก็ไลฟ์สดด้วยเนี่ยคือคำตอบที่แน่นอนมากเลยคำตอบวันนี้แน่นอนมากเลยไอ้
อ๋อครับ ครับ
อืม
กฤษฎีกาก็คนก็รู้แล้วทำไมต้องไปกลัวมันวะ เนี่ย
เห็นว่า ก็มีหัวเข่าแล้วก็เท้าชาแล้วก็มีโรคไตเท้าบวมดูในโทรทัศน์ครับก็สุขภาพเราแรงแข็งแรงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
พักผ่อนนอนหลับสบายใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทำให้หน้าตาของเรามัน
ค่ะ
สดใสขึ้นกว่าเก่าเมื่อก่อนมันจะดำๆคล้ำๆอะไรเงี้ยเวลามันจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะผิวพรรณ
ก่อนโอ้โหเนี่ยทรมานเวลาหลับได้ตีหนึ่งตีสองยังไม่อยากหลับเลยเรื่องนอนเนี่ยยกให้เลย
คือเรื่องเนอะ